มาเริ่มกันที่ล้อแม็กก่อนเลยนะครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับผม ลูกค้าเลือกลาย ซุสคอปล่านะครับหรือว่าเราเรียกว่าลายระฆังเนาะสายออฟโรดจะชอบแนวประมาณนี้นะครับ ยางนะครับรัดยางโตโยไทนะครับผม อาร์ ที นะครับ Open Country นะครับตัวนี้ขนาดย่ายางก็ สองหกห้า ทับหกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด ขอบ สิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซลล์ตัวเล็กๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับสุดหล่อคันนี้เลย d-max hi-lander แอล ดี เอ Auto คันนี้นะครับผมราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นปี ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะมีลูกค้าจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่กำลังมาหารถปี ยี่สิบสาม อยู่ ก็ตอนนี้สำหรับเกรด แอล ดี เอ เองเนี่ย เราเหลือน้อยมากแล้วนะครับ ก็จะกระเถิบขึ้นไปเป็นรุ่น Z เลยที่ยังพอมีอยู่ในสต็อกนะครับ แต่ก็อาจจะเลือกสีไม่ได้แล้วยังไงถ้าสนใจตัว สองพันยี่สิบสาม ก็อยากให้ทุกคนรีบนิดนึงเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพาชมเจ้า แอล ดี เอ คันนี้นะครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ลูกค้าจะมารับรถในวันพรุ่งนี้แล้วก็รีวิวรถไปด้วยนะครับ พร้อมกับการตรวจรถสำหรับส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้ไปเลยในคราวเดียวกันนะครับ มาเริ่มกันที่ล้อแม็กก่อนเลยนะครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับผมลูกค้าเลือกลายซุสคอปล่านะครับหรือว่าเราเรียกว่าลายระฆังสายออฟโรดจะชอบแนวประมาณนี้นะครับ ยางนะครับรัดยางโตโยไท อาร์ ที นะครับ Open Country ตัวนี้ขนาดย่ายาง สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด ขอบ สิบแปด ดุดันนะครับ ต่อที่ฟิล์มกันเลยนะครับ ฟิล์มคันนี้นะครับผมเป็นฟิล์มเซรามิก high cool ความเข้มเนี่ยโดยปกติแล้วเราให้ลูกค้าเลือกเองได้สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเลือก หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันรวมถึงบานหน้าด้วยนะครับลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็จะดูเข้มๆนิดนึงนะครับแต่ก็เหมาะกับสไตล์การแต่งรถที่ลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะครับดูดุดันนะครับผม อ่า ค่อนข้างเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ สวยเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวไปต่อจุดอื่นกันมาชมนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งอันนี้คือทางเซลล์ตัวเล็กๆเนี่ยจัดให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของทรัพย์สินของลูกค้านะครับเนื่องจากว่าจะรู้กันเลยว่าไฟท้ายของ All New เนี่ยหลายๆรุ่นแล้วนะครับถูกขโมยเยอะมากนะฮะฉะนั้นเซลล์ตัวเล็กก็เลยจัดฟังก์ชันนี้ให้กับลูกค้านะครับเป็นการแถมให้เนาะก็คือล็อกฝาท้ายนะครับโดยใช้ ติดตั้งร่วมกับรีโมทเดิมเลยนะครับสมมติว่า ลูกค้านะครับล็อกรถนะครับล็อกรถเนี่ย นี่ ก็จะไม่สามารถเปิดได้เห็นไหมครับใครมาเปิดรถก็จะเปิดไม่ได้เนาะทีนี้เวลาปลดล็อกนะครับ กดปลดล็อกเนาะก็จะเปิดได้ อ่าเป็นปกติเลยนะครับอย่างนี้ ครับผมก็ถามว่าช่วยอะไรบ้างจริงๆแล้วอำนวยความสะดวกด้วยเนาะแล้วก็การที่ล็อกได้นะครับก็ป้องกันไม่ให้ถูกโจรกรรมไฟท้ายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาขโมยของเราไปเนี่ยเขาจะไปขายได้เท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะไม่มีมูลค่าเท่าไหร่แต่ว่าเวลาลูกค้าซื้อครับมันค่อนข้างแพงเนาะชุดหนึ่งเป็นหมื่นนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยสำหรับฟังก์ชันนี้แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแถมให้ลูกค้าทุกเคสเลยนะครับผม ในส่วนของ liner นะครับอันนี้ก็อาจจะดูว่าโอเคเป็น liner ปกติอันนี้คือเราแถม liner ให้กับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า liner เนี่ยมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับอันนี้คือลูกค้าติดแบบที่ใช้งานแบบปกติทั่วไปเลยก็คือจะมีขอบลงมาถึงตรงนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ แต่ liner จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกสองแบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับก็คือ liner แบบตัดขอบตรงนี้ขอบตรงนี้จะหายไป นะครับมีแต่ขอบบนอย่างนี้ก็มีนะครับเลือกได้นะหรือสายซิ่งเลยนะครับเขาจะตัดขอบบนนี้หายไปเลยเหลือเป็น liner ด้านใน นะครับไม่มีขอบเลยแบบไร้ขอบอะไรประมาณนั้นนะครับก็รถที่จะแต่งแนวซิ่งๆก็จะชอบกันแต่เนี้ยแนวออฟโรดเนี่ยนะครับแบบเนี้ยค่อนข้างเหมาะเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยก็จะนำไปใช้งานด้วยการขนของไปแคมปิ้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกยขึ้นมาบนขอบกระบะซึ่งก็จะตอบโจทย์ของลูกค้าได้ดี มาชมด้านในกันนิดนึงนะครับ รถคันนี้นะครับเกรด แอล ดี เอ เนี่ยนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่เนาะคนที่ไม่ชอบแนวแบบเบาะหนังจะร้อนอะไรเงี้ยครับเบาะกำมะหยี่นี่ก็จะเหมาะเลย ในส่วนของตัวหน้าจอของคันนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับผม รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้เซลล์ตัวเล็กๆนะครับแถมกล้องบันทึกภาพหน้ารถแบบแคปซูลให้นะครับ กล้องตัวนี้ความพิเศษก็คือความคมชัดเนี่ยได้ทั้งกลางวันกลางคืนชัดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ เวลาที่เราจะดูภาพเหตุการณ์ย้อนหลังใดๆเนี่ยก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับถือว่าสะดวกเลยแล้วก็ไม่มีหน้าจอ ให้มันรบกวนสายตารบกวนสมาธิในการขับขี่อันนี้คือจัดของดีให้ แจ่มๆจุกๆไปเลยครับ ก็พาชม รอบรถกันไปแล้วเนาะทั้งภายในภายนอกนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างเนื่องจากต้องใช้ลุยเนาะลูกค้าเป็นสายแคมปิ้งนะครับก็เลยเลือกยางดีมากๆแล้วก็ล้อสไตล์ที่ลูกค้าชอบนะครับเราจะมาถึงโปรโมชั่นกันเลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเนี่ยใช้งบดาวน์นะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคันนี้ตามโปรโมชั่นก็คือ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือที่เป็นในส่วนของแถมที่ได้อธิบายกันไปแล้วเนี่ยจริงๆมีนอกเหนือจากนั้นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองน้ำมันที่เซลล์ตัวเล็กๆจัดให้นะครับเอาไว้เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้ ที่ลูกค้ามารับรถค่อยทราบทีเดียวเนาะวันนี้ไม่ได้บอกนะครับนั่นแหละครับโปรโมชั่นที่เซลล์ตัวเล็กจัดให้กับลูกค้า ยังไงท่านที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตัวปี สองพันยี่สิบสาม ที่ซึ่งเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ก็อยากให้รีบทักกันมาถามกันมานะครับเพราะรถมีจำนวนจำกัดเนาะแต่ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโปรโมชั่นเนี่ยสามารถนำมา ปรับเปลี่ยนนะครับ คล้ายๆกันได้เนาะ ก็ถ้าเป็น สองพันยี่สิบสี่ ก็รถมี unlimit เลยนะครับ สนใจโปรโมชั่นรุ่นไหนก็ทักมาถามเซลล์ตัวเล็กได้นะครับ ยินดีให้บริการ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางในการติดต่อเซลล์ตัวเล็กไว้ด้วย ฝากกดไลค์นะครับ กดหัวใจ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กับเซลล์ตัวเล็กๆนะครับ ในการทำคลิปต่างๆ คลิปรีวิวรถนะครับ หรือว่าอันนี้คือส่งการบ้านลูกค้านะครับ ตรวจรถให้ก่อนที่ลูกค้าจะมารับในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่งเสร็จแล้วหล่อแค่ไหน ก็เดี๋ยวจะส่งคลิปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ยังไงถ้าอยากให้เซลล์ตัวเล็กๆได้ดูแลทุกท่านนะครับ ก็ ทักกันมาได้เลย โทรได้ไลน์ได้หมดนะครับ ทุกช่องทางการติดต่อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ดูกันจนจบ ขอบพระคุณมากๆจากใจเลยครับ สวัสดีครับ